โหเล่นตั้งอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มันตั้งที่เก้าอี้แล้วมั้งเนี่ย ใช่ป่ะ
อ่า เอิม โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NIC ZAZAChanel วันนี้เราจะมาเล่น Pixel Painter ก็ขอโทษเลยนะครับที่ไม่ค่อยได้อัดนาน เพราะหาโทรศัพท์ไม่เจอ โทรศัพท์ไม่ได้หาย <laughs> ส่วนแล้วก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดผมจะมาอัดคลิปใหม่นะครับ อืม เออ เล่นอะไรดี ไอหิวข้าวแล้วกันจะไม่ ไม่คุ้มห้องอะครับ หมาย เมาหมูเหยา หาคู่ รอแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวพิมพ์ไปให้เขารู้ก่อนนะครับ เพื่อในการแน่ใจว่า เราอัดคลิป ไปเขียนช่องผิดชิบหมาย ล่อง ช่อง ไม่ค่อยชอบโทรศัพท์เก่านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนิวซิกชิม อืม อืม ลูกล้อมันจะเล่นกันไหมเนี่ย อืม เขียนช่องผิดอีกแล้ว หมาเอ้ย เราจะเขียนให้ทุกคนได้รู้ อืมเดี๋ยวเราขอตัด ไปตอนเล่น เลยดีกว่า โอเคครับแล้วก็มาต่อกันเลยเราอยู่ในโหมดว่าอะไรคาดเดา เมื่อกี้มีคนถามผมว่า เออมีช่องไหน จะขอเริ่มเล่นกันมาแล้ว กำลังจะพิมพ์คำว่าอะไร อืม อ่ารู้เลยรู้เลยตา ที่คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบ อืม อืม ก็ผมไม่ใช่ อันนั้นเหรอ อืม อืมอืม อืม อืม เฮ้ย ใช่ปะ นกนวล นางนวลเหรอ นกนางนวล เออ เวลาผ่านเร็วอะ ใครที่ หรือว่าถ้าอยากให้เวลามันเพิ่มก็บอกมาได้เลยนะครับ เพราะผมทำไม่เป็นอะ ฮะนกนางนวลเหรอ ที่หมูเหี้ยอะไรกูไม่ให้หรอก เขาวาดอะเขาวาดเขาไม่ได้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้พิมพ์เขา ไม่ใช่ดิเขาเขาเขียนเออ เขาเขียนเด็กเขาไม่ได้วาด ซึ่งมันไม่ดีนะครับ ใครที่อยาก ห้ามทำตามเป็นอันขาดเออโทรศัพท์เริ่มแหลก อืม อืม ดิสมาเต็มคืออะไรครับดิสมาเต็ม ว้าวห้าพัน แต่ณเดชน์สี่พันใช่ปะ ไม่รู้อะณเดชน์เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยเป็นอะไร มันมัน อืมเรามาดูกัน อืม ร้อน โฆษณาเหี้ย กำลังมัดแมน ลูกพ่อ โอ้โห พ่อมึงตาย อืม อืม อืมอืม อืม ลำบาก ลำบากมาก อืมอ่า อ่า อืม นี่แน่นอนแน่นอน ไอ้ไอ้ชิบหายสตรอเบอรี่ กูนึกว่าผลไม้นะเนี่ย แต่มันก็สวยอยู่ เออใครที่ว่าว่าผมงูอ่ะ ผมอยากจะบอกนะครับ ใครที่ว่าผมอ่ะ ผมอยากจะบอกนะครับ คุณผู้จัดการอย่าด่า อย่าด่าผมนะ ใครที่ว่าผม ผมขอให้ผู้ติดตามมันน้อยนะครับ เอ่อ อืม ก่อนที่จะไป เล่นต่อนะ อย่าลืมโปรโมท channel ช่อง แต่คนไหนเกมมิ่งและ เอ่อ มิวสิกชินอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ แน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือ เออ พี่ พี่อะไรวะ ตัวที่มี เอช อาร์ เค อ่ะ เออ อย่าลืมมากดติดตามแล้วกันนะ อะไรไม่รู้ เออ อันนี้นะวะ เออ ดูให้ดีๆ ดูให้ดีๆ อ๋อ จะเป็นไปไม่ได้นะ ตู้เย็นเหรอ นี่ตู้เย็นเหรอ นี่ตู้เย็นหรือว่าชักโครกครับ อ่า เออ วันนี้ผมจะไม่ค่อยได้วาดนะ ไม่ได้วาดเลย ใครวะเนี่ยคนนั้นอะ นะ มินเนี่ยนนะ นี่มี มินเนียนมากกว่า มันเนียน อืม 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 ใครวันนั้นมีดาวแค่สอง อืม แพรวาไหนเนาะ จะกินอีกที่ไหนวะเนี่ยมึง เอ๊ะ พิซซ่า อืม เออ เหรียญ นี่คือทางดูเนี่ย ช่างมันแล้วกันคนนั้นน่ะ เออเนาะคนนั้นมี What the fuck รถแม่งเดากัน อืม ซี เอ เค ยินดีด้วย <coughs> แต่นี่ก็ค่อยไม่สบาย อ่า ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับสเปคต่ำๆนะโทรศัพท์ผมเป็นรุ่น เอ ไอ เอส อ่า อ่า มีจิ๊กแค่ไม่กี่จิ๊ก วัด นี่ไม่ยังวาดไม่เสร็จก็ยังตอบได้อีกเนาะ ว่า กวนตีนอะ เกลียดโฆษณา เอ่อคนที่สร้างเซเพนเตอร์ เอ่อให้คนไทยไปปรับปรุงนะ ไม่ดีอ่ะ ใครที่พูดภาษาอังกฤษเองไปบอกคนที่สร้างเกมนี้ด้วยนะครับ ว่าควรจะปรับปรุงให้ไม่ไม่มีโฆษณา เพราะถ้ามันมีผมก็เบื่อแย่เวลามันก็ข้ามไปนาน อันนี้เหลือสี่ คลิปนี้ไม่ได้ทำเพี้ยอะไรเลย วัดเดก็จริงๆนะครับต้องผมก็เป็น น้องของนิวซิกชิน หรือ หรือมีพี่แท้หรือ นิวซิกชินหรือเป็นพี่แท้ของผมที่ที่ไม่แท้ก็คือแต่ก็ไนท์เกมมิ่ง อย่าลืม ผมโปรโมท channel นั้นเนี่ยอืม โอ้โหโอ้โหเป็นภาพที่สวยมากเลยอ่ะ โอ้สวยมาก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  อืม อ่ะนึกออกแล้ว ทะเล จะจะมีคนบอกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เกิดสะพาน น้าดิบ เชื่อว่าแต่งมาจากณเดชน์ ไม่ขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะ ติดตามด้วยโปรโมท channel นะนะ